หยิบสิ่งเป็นมวลออกจากซองเอาปากรอเพื่อเข้ากับว่าชีวิตตอนไหนจะตายกูแค่อยากคลายเรื่องเศร้ากับทางผิดหวังที่ฝันใฝ่ทำมาเพื่อให้คนขำใส่นั่นแหละเหตุผลที่ต้องใช้มันเพื่อให้ตื่นขึ้นมาวันใหม่ไม่รู้ที่พูดไปแล้วจะกี่คนที่ได้ฟังคงดีถ้าโลกไม่มีความเศร้าก็ไม่มีเหตุผลต้องใช้มัน
ในวันใหม่ ไม่จำเป็น
ในวันที่ปากซีดร่างกายกูเองก็อาจแย่วันไหนที่รู้สึกอยากงีบมันจะนึกถึงมันเป็นอย่างแรก
เป็นอย่างแรก
ก็นี่แหละคือคำถามที่หลายคนพูดอย่างจำเจก็ในเมื่อตอนที่มีปัญหามันจะยกมาสูบของมันเองเพราะกูไม่ได้มีคาถาเพราะชีวิตมันยากใช่ลำเคนบอกกับตัวเองเสมอว่าแท่งบ้าๆที่สูบอยู่ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลย
ควันที่พ่นออกเป็นสีขาวจากความเครียดทั้งที่ใจแม่งกลับกอกเป็นสีดำจากความเหี้ยเพราะการได้ถอดใจไปพร้อมมันและหยุดดูก็เหมือนกับการที่ต้นไม้เปลี่ยนคาร์บอนไดเป็น O2 มันทำให้ว่างเปล่ากับการเลิกคิดเรื่องต่างๆก็ใช่มันรู้สึกดีมันเป็นเกราะกำบังที่อย่างหนาจำเป็นต้องใช้มันเพื่อให้คืนและวันมันผ่านถึงแม้ตอนที่รู้ตัวอีกทีมันจะมีมะเร็งมาถามหากูอาจไม่อยากแปลกและไม่ได้อยากเป็นแบบอย่างแต่ชีวิตคนเราก็ต่างแบบกูก็เลยหาความแตกต่างก็โลกมันเป็นแบบนี้ไงกูเลยเลิกไม่ได้คำถามในหัวบอกให้เลิกตอนนี้คำตอบของมันไม่ก็ยังไม่ใช่และจะมีกี่คนที่เปลี่ยนโลกกับชีวิตเสี่ยงโชคอยู่บนแนวนั้นนาบแม่งเอ้ยตอนนี้กูเกลียดโคตรจนชีวิตแม่งจะทุพพลภาพทางที่เดินแม่งหลายโยชน์ยังไม่เห็นความหวังที่เป็นผังเป็นภาพกูแค่อยากจุดไฟเพื่อหักห้ามและจิตใจที่ดำให้สะอาดสะอ้าน
มันจะมีมาเด้งมา แบบ มันก็ยังไม่ใช่ ทุพพลภาพ แค่หวังจะมีคนจะเข้าใจกันบ้าง
บ้าง
เยอะ